ขนมตาลค่ะ วันนี้พี่สาวห่อขนมตาลนะคะ จะชวนทุกคนมาชิมขนมตาลกันค่ะ ขนมตาลร้อนๆ อร่อยค่ะ ขนมตาลสูตรของพี่สาวก็ใส่น้ำกะทิค่ะ อันนี้โรยมะพร้าวนะคะ นี่ให้ดูค่ะ ห่อแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะให้ดูตอนพี่สาวห่อด้วย นี่ค่ะ ใส่มะพร้าวเข้าไป โรยข้างหน้านะคะ จะให้ดูในซึ้งนึ่งด้วย นี่ อันนี้ใส่ซึ้งนึ่งแบบนี้ค่ะ กำลังร้อนๆเลยค่ะทุกคน มาชิมด้วยกันค่ะขนมตาลร้อนๆค่ะ